สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ บรรยากาศช่วง ห้าทุ่มกว่าๆนะครับ ครับพี่น้อง
แล้วอย่าขี้แตก
บรรยากาศช่วงงานห้าทุ่มกว่าๆครับฝนตกจืดครับพี่น้อง แต่ว่าคนก็หลายครับ ครับ อันนี้พี่ปุ๊กลุกนะครับ
ฮะ
อันนี้อ่าคนเลี้ยงสร้างครับ ไอ้รอบ่หลายแต่บ่หลาย แค่ใครคนนั้น ที่หาให้เจ้าทุกวัน สิบ่แทนการรอน้อย ตกครับพี่น้อง แต่ว่าคนก็หลายครับ น่าจะเตยหกทุ่มพอเริ่มตีหนึ่ง ได้เล่นหอดสากสามจบ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ตกแต่ตกพอแห้งครับพี่น้องตกปล่อยๆ พ่อเห็นให้เป็นหวัดพ่อให้เปียกนี่แหละ อันนี้ก็เลี้ยงสร้างมันก็อยู่กับสร้างนะครับ
มนุษย์สร้าง มนุษย์สร้าง
อันนี้พี่ปุ๊กลุก
มนุษย์สร้าง
เออ พี่ปุ๊กลุกสวยมากเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะ
แต่ผมทรงนี้ ทรงแรกนะคือครับ
ไม่ได้แล้วมันเจ็บหนังหัวก็เลยถอดออก เพราะเรามันไม่มีผมเยอะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
หาวแล้ว
อยู่ผู้เดียวก็หาวอยู่กับหัว
หาวอยู่คนเดียวครับพี่น้องโอ้
เออ
นะครับ วันนี้ฝนอาจจะรินบ้างแต่เราก็สู้ไม่ถอยครับผม
ไม่ได้
เพื่อความสุขของพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยบ้านแพง
เออ
นะครับที่รอชมกันอยู่นะครับฝนตกแค่ไหนก็ไม่หนีกลางร่มดูก็กลางเต้นแบบเปียกๆก็เต้นเราสู้เต็มที่ครับ
เออ
แน่นอนครับผมฮะ
แต่ว่าฝนตกคนกระหลายมานี่
ครับผมขอคารวะ
เยอะเต็มสนามเลย
ขอคารวะด้วยหัวใจเลยครับผม
เออ
นะครับ จริงๆ
นะครับพี่น้อง มันรีบนะครับมันรีบ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มแล้วครับพี่น้อง
สี่ทุ่มสี่สิบแล้วตอนนี้ครับผม
เท่าไรนะ
สี่ ทุ่มสี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าน้ำจะเข้าถึงที่นั่งของเราตรงไหน
สี่ทุ่มสี่สิบเอ็ด อันนี้น้ำกำลังจะท่วม
นะครับนี่แต่ว่าก็พยายาม save ตัวเองครับผม
อ่าพี่น้องครับ เบิร์ดอยู่ดินแดงนะพี่น้องเด้อดินแดง ตอนนี้กำลังรำฉากแรกนะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ ฉากที่สองกำลังจะขึ้นนะครับ พี่เปากำลังจะขึ้นนะครับ ฝนก็ปล่อยๆเหมือนเดิมนะครับ พยาบาลกับยางรอนะครับพยาบาล แม่นางตองโอ แม่นางตองโอ โอ้ย มาเน่ มาเน่ ลุกลุก ลุกลุก ลุกเป็นยังเหรอ ถึงหัวเตะตีพะนะ มาเสียงอ่ะ หมานบอหมานบอ เอาเฮ้ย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  คนตาไปใส่ เป็นหยัง ฝนตก เอาพี่น้องบรรยากาศอ่าช่วง ช่วงล่ำนะครับ ตอนนี้กำลังจะเริ่มฉากที่สองนะครับเดี๋ยวน้องๆกำลังขึ้นเวทีนะครับ น้องตาต้าอันนี้น้องเอ อันนี้น้องโบโบ โอ้ยบ่เศร้าเลยฝนพี่น้อง อ่าให้พี่น้องเบิ่งย่างไปปะไหนนะครับฝนตกมันจืด แลนแล นแลนแลน ลงมาแต่ละฉากคนหลายครับ ครับลงมาแต่ละฉากครับ ลังหลายลายลงมาครับแต่ละฉากพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระมวลชัยแล้วเองเพลินขนาดเลย เฮ้ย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  มือจักทางอยู่แล้วมือเนาะ เมื่อนี้ เมื่อนี้คอยว่าเอ้ากระมวลชัยมันเคย
ไปอยู่หมองเก่า
ฮะ
ไปบุกหัวตลาดกิน
คอยว่าเอ้า มันเคยมาอยู่บ่ส่งอันบ่ส่งไอ้ให้
ไม่รู้ว่าที่เดิม ส่งให้ในเด้อจ้า
ฮะ
ส่งให้ในเด้อจ้า
มันเป็นหน้าที่ของข่อยล่ะ นี่หยังท่านนี่เป็นหยังกัน
นางเขาได้เก็บแมบ
ดังเห็นมาใหม่ด้วยน่ะ ฮะ
ไม่ได้ว่าต้องไปบอก
แล้วก็
ไม่ได้ว่าต้องไปบอก ยังไม่ได้ว่าต้องไปบอก
บอ บ้านใจนะเออ เออ
ว่าสิโอนเงินไหนจ้าหาพัน
เออบ่เมียนมันหันแล้ว
เว้าโยเว้าโย เว้าโย บรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับ เลขจะออกตัวไหนเนาะเลขจะออกตัวไหนเนาะ คุยคุยกับเขาหน่อย
เลขจอกตัวไหนไม่รู้ครับแต่ว่า
ช้างก็เก้าเก้า ช้างก็เก้า ช้างสองตัวก็เก้าเก้า
เก้าสองสองเก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าสองเก้า
โอ้ยกูลูกต้นบ่ นึกว่าเงินต้น
ลูกขึ้นมันปวดขา
เอา ไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ จนหอดเวลาสมควรสมควรครับ อีกสักครู่จะเต้ยลานะครับ บรรยากาศสดๆนะโอ้นับเงินแล้ว โอ้ บ่าวเอกก็มานะครับมีแต่แบงค์พันนะครับบ่าวเอก
สี่สิบบาทครับแบงค์ยี่สิบครับผม
จริงหรือเปล่า
จริงดิ สวัสดีครับจุงกราจุงกราครับ
เออจุกระ เอาเดี๋ยวก็เตยล่าแล้วครับ
ต้องสั่งดีกว่า
นะ
เวลา
นี่แหละเจอแต่ ปวดใจปวงมาแล้วหมานไหมหมานไหมหมานบ่ไง โอ้ยหมาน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  พ่อได้แวะเซเว่นเนาะ
ค่ะปิ้งไก่ค่ะปิ้งไก่พี่น้อง
เออข้าปีกไก่ข้าปีกไก่ อีสกุกระเตยล่าเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
ตกลงชมตกลงชมพู่ อยู่ไหนนี่
คะ คะ
ตกลงชมพู่อยู่ไหน มาดิก่อน ตกลงชมพู่อยู่ไหนอยู่อ่ะมุกดาหาร
อยู่สาวน้อยค่ะอยู่สาวน้อย
ไม่อยู่จังหวัดไหน
สกลนครค่ะ
เอาเอานึกว่าอยู่มุกดาหารคนละคนเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
พี่ผีแสงอยู่ ผีแสง
เออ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 ใช่
นี่อ่ะ
ชมพู่อัน ชมพู่อัน ดังเนาะเขาจะชมพู่เนี่ยมักดังทุกคนได้มาอยู่สาวหน่อยเองสีดังขึ้น อีหลี
สาธุ
ดังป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 ังอาฝากพี่น้องแฟนเพลงแน่
ฝากติดตาม
ถ้าถ้าเพิ่นอยากติดต่อ
อ๋อค่ะถ้าอยากติดตามเนาะ
ทักเฟซทักหยัง
ฝากติดตามกันแล้วกันค่ะพี่น้อง Facebook นะคะชมพู่สุภาวดีภาษาไทยนะพี่น้องชมพู่สุภาวดีภาษาไทยนะคะแล้วก็ช่อง
อ่า
YouTube นะคะชมพู่เพชรบ้านแพงลำเพลิน Official นะคะแต่ว่าช่วงนี้คือหนูต้องขอโทษด้วยเพราะว่าโทรศัพท์หนูพังหนูยังลงคลิปไม่ได้ต้องรอซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนนะคะ
เออ เออ จ้าจ้าเอา
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
จ้าเอาโอเค บรรยากาศอีกสักครู่ก็จะเต้ยลานะครับ สวัสดีครับพระเอกครับ ครับพระเอกครับ พระเอกบ่ครับนี่ ครับ เพื่อนสอนล่ำน้ำเพชรนี่ล่ะ
ไปหันมาหาไฟก่อน
ก็สอนล่ำน้ำเพชรนี่ล่ะ เหมือนลิเกมากเลยนะ ไหนใครบอกว่าละน้อยหน้าดูนาตาหักกระดอดนาบ้านกระดอดเนาะ ก็เป็นมือบ่
เอา
ครับ
อันนี้คลิปวะเนี่ย ขอบคุณพี่น้องทางอ่ารังสิตนะครับขอบคุณพี่น้องกทมนะครับ
คลิปคลิป
บ่คิดว่า เฮาสิ พี่น้องหลายวันนี้นะครับเพราะว่า เห็นป๋าบอกว่าหลายๆคณะเข้ามาแล้ว ถึกฝนถึกหยังแน่น้ำน้ำหลานเนาะแต่ว่าสาวน้อยเป็นแม่มา มีฝนคนหลาย
เนี่ย
นะ คนหลายเสมอนะครับไปยังพี่น้องทาง YouTube นำ นะครับพี่น้อง ต่างจังหวัดเข้ามาร่วมกันทำงานในกรุงเทพ ก็เลยมาเยี่ยมมายามกันโดนๆเทียเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ฝนหยุดแล้ว
ฝนหยุดแล้วนะครับไม่มีฝนอบอุ่นนะครับแล้วก็มื้ออื่น นะครับพ้อกันอยู่ดินแดง ดินแดงก่อนเวลาก็เหมือนเดิมครับทุ่มหนึ่งฮอด
เหมือนเดิม
เที่ยงคืนครึ่ง
หรือไม่ก็ตีหนึ่งแล้วแต่
แล้วก็เดิน ไม่ไม่ไม่ถึงตีหนึ่งครับเพราะว่าอยู่ในเมืองอันนี้มันมันอยู่เขตนอก
บอก อ๋อ
แล้วก็เข้าไปต่ออยู่ที่นครสวรรค์ศาลเจ้าไก่ต่อ
นครสวรรค์
อันนั้นสอดแจ้ง แล้วก็ขึ้นมาหาพี่น้องทางปทุมธานีอีก
เข้าใจวะ
วัดศรีชมพู
ครับผม
แมน
ครับ
พ่อกัน
อ่าอีกเดี๋ยวสักครู่เตยล่าเนาะ
นะครับ
ครับ
เตยล่าเตยล่า
ครับผมอามันมันครับสลาน้อย กาฬสินธุ์นะครับผม ซุปเปอร์สตาร์แห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เอ่อให้พี่น้องมันมาด้วยกันนะครับหกหนึ่ง
ครับ ครับ <laughs> โอ้ย ยังอีกสุ
เอ้ยลา เอ้ยลา เออมึงก็พูดได้ เออ ลากะลา อันนี้บอกหยอกกันได้พี่น้องอย่าถือซาได้ครับนั่งบอกมวนบอกยังไง นะครับ เที่ยวกัน บอเป็นยังครับบอเป็นยังนะครับผมว่าอาจจะมีคำหยาบบ้างก็อย่าถือสากันนะครับ นี่ครับผู้ใดครับนี่ คิดคิดเท่าไหร่ครับไอ้
คลิปที่แปดครับ คลิปที่แปดครับ
ไม่ได้เครื่องขึ้นมันครับ
ก็ต้องก็ต้องถามมาครับคลิปที่แปดครับ เอาพอกันเดี๋ยวคือเตยล่าแล้วพี่น้องครับผมพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ